สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะมาพบกันนะคะกับรายการสุขสาธารณะค่ะซึ่งจะพบกันทาง Facebook ของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะคะพบกันทุกวันจันทร์นะคะเวลาโดยประมาณก็คือ สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะการเว้นระยะทางกายภาพกับบุคคลอื่นนะคะเป็นหนึ่งในมาตรการลดการแพร่ระบาดของเชื้อที่ติดต่อทางละอองฝอยนะคะหรือการสัมผัสโดยเฉพาะ COVID สิบเก้า ค่ะซึ่งสามารถทำได้หลายวิธีนะคะรายการของเราในวันนี้มีวิธีมาแนะนำค่ะ เจ็ด วิธีเว้นระยะห่างทางสังคม Social Distancing ต้านภัย COVID สิบเก้า การเว้นระยะห่างทางกายภาพกับบุคคลอื่นเป็นหนึ่งในมาตรการลดการแพร่ระบาดของเชื้อที่ติดต่อทางละอองฝอยหรือการสัมผัสโดยเฉพาะ COVID สิบเก้า สามารถทำได้หลายวิธี หนึ่ง ยืนนั่งห่างกัน หนึ่งจุดห้าถึงสอง เมตร สอง งดการรวมตัวกันในสถานศึกษาที่ทำงานหรือสถานบันเทิงต่างๆ สาม รับประทานอาหารที่เป็นชุดสำหรับคนเดียวหลีกเลี่ยงการร่วมสำรับกับผู้อื่น สี่ เปลี่ยนระบบการทำธุรกิจโดยใช้ทางออนไลน์และติดต่อทางโทรศัพท์เป็นหลักหรือปรับเวลาการทำงานให้ยืดหยุ่น ห้า หันมาเรียนออนไลน์ แทนการเรียนในชั้นเรียนและ เลี่ยงการจัดประชุมใหญ่ที่มีการรวมคนจำนวนมาก หก จัดให้จองหนังสือออนไลน์ในห้องสมุด หรืออ่านแบบอิเล็กทรอนิกส์ เจ็ด ลดความหนาแน่นในลิฟต์เน้นการเดินขึ้นลงบันได การที่เราจะช่วยลดการแพร่ระบาดของไวรัส COVID สิบเก้า นะคะต้องอาศัยความร่วมมือของทุกภาคส่วนค่ะไม่ว่าจะเป็นภาครัฐบาลภาคเอกชนนะคะรวมถึงตัวเราเองนะคะที่ต้องคอยป้องกันตัวเองและการมีจิตสำนึกต่อส่วนรวมนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันสุธิกาศรีประภาและทีมงานขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ